ค่ะ นี่ก็เป็นเมือง
Je savais plus quel côté.
เมืองหนึ่งของสวิสเนาะค่ะ ชื่อ
Par là, il y a un Thaï, on a mangé là.
โอ้ยไหมไทยค่ะร้านอาหารไทยหม่องหนึ่งร้านอาหารชื่อว่าไหมไทยเนาะอือฮึอยู่หม่องนี้ค่ะ นี่เป็นเมืองมงเทอร์ค่ะ เป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งที่สวยงามของสวิสเนาะค่ะอยู่มีทะเลสาบค่ะ ทะเลสาบเลอโมงนะคะก็เป็นทะเลสาบที่แบ่งกันฝั่งหนึ่งของฝรั่งเศสฝั่งหนึ่งของประเทศสวิสเนาะค่ะ อันนี้ก็ริมทะเลสาบก็สวยงามค่ะ พามาให้เบิ่งเนาะพี่น้องค่ะ เมืองมองเทอร์นี่ก็เป็นเมืองที่มีขึ้นชื่อเรื่องมันสิมีมหกรรมดนตรีเนาะเขาเอิ่นว่า Festival de Jazz ค่ะ หยุดให้คนย่างซะก่อนพี่น้อง เออ ให้เข้าเจ้าข้ามซะก่อนข้ามถนนซะก่อน นี่ค่ะก็หมองนี้ก็สิมีคาสิโน มีหมองหันหมองนี้ แต่ว่าช่วงนี้ก็ช่วงโควิดเนาะก็บ่ค่อยมีไผมาเที่ยวเป็นทัวร์โลกนะคะพี่น้องก็เงียบเงียบเป็นหมองนี้ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวคือกันค่ะก็สวยงามค่ะ เป็นก็มีโรงแรมสวยๆเยอะแยะค่ะ คนก็สิพับมาย่างมาเที่ยวนี่เนาะค่ะตึกรามบ้านช่องเขาเจ้าก็สวยงามค่ะให้เบิ่งในเมืองในจักหน่อยเนาะ <laughs> เมืองรอบๆอันรอบๆทะเลสาบเนาะโรงแรมใหญ่ๆก็เงียบคือกันเบิดค่ะมงเทมงเทอร์มงเทอร์เนาะบ่แม่นมงเทมงเทอร์เมืองมงเทอร์เนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อคนทำงานค่ะ แต่ว่าก็ขนาดเป็นเมืองท่องเที่ยวเด้อค่ะก็บ่ค่อยมีคนย่างปานใดเงียบๆคือกันแหละกับพัทยาบ้านเฮาเนาะ <laughs> บ่มีคนหลายปานใดค่ะ ให้เบิ่งในเมือง มาดามแจ๋วก็พาเบิ่งแต่ป่าแต่หยังหลายโดนๆได้เข้าในเมืองก็พามาเบิ่งได้จักหน่อยเนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นเมืองเมืองหนึ่งเนาะค่ะชื่อว่าเมืองมงเทอร์ค่ะ เมืองนี้ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของสวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะ ตั้งอยู่ริมทะเลสาบเลอมงเนาะค่ะ Lac Léman เขาบอกว่าชื่อทะเลสาบคือว่า Lac Léman เป็นทะเลสาบที่กั้นระหว่างสวิสกับฝรั่งเศสเนาะค่ะก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องกะสิเบิ่งง่ายๆก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวค่ะมื้อนี้หม้องนี้ก็ขึ้นชื่อเกี่ยวกับ งานมหกรรมดนตรีแจ๊สเนาะ ก็มีนักดนตรี ตอนมีมหกรรมดนตรีก็สิมีนักดนตรีหลายๆนะคะ นักดนตรีทั่วโลกดังๆของนักดนตรีแจ๊สเนาะค่ะมาเล่นค่ะ ค่ะเพื่อนๆนี่ก็เป็นสวนหย่อมหน่อยๆเนาะค่ะ ข้างทะเลสาบหม้องย่าง มาดามแจ๋วก็พามาเบิ่ง <laughs> มีฮอดกาพี่น้องเบิ่ง <laughs> วิวงามๆค่ะ อันนี้ก็สิเป็นหม่องเที่ยวหม่องที่มีคนย่างเนาะค่ะ งามแฮง สวยค่ะ ผู้คนที่นี่ก็มาพักผ่อนกันเนาะค่ะ เขาเจ้าก็มานั่งกันข้างสวนสวยๆ เป็นวิวที่งามๆเนาะค่ะ เบิ่งพี่น้อง อากาศดีดีมื้อนี้ อากาศร้อนค่ะ อันนี้ก็สิเป็นคล้ายๆสวนสาธารณะบ้านเฮาเนาะ แต่ว่ามันเป็นริมทะเลสาบค่ะ แต่ว่าก็เขาเจ้าจัดสวนอย่างสวยงามเลยค่ะ พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่ก็เป็นร้านอาหาร คนมานั่งดื่มนั่งกินนั่งพักผ่อนตอนบ่ายค่ะ สวนสวยๆเลย มื้อนี้พามาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ อยู่เมืองมงเทอค่ะ มงเทอนี่เป็นเมืองหนึ่งของสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ อยู่ริมทะเลสาบค่ะ งามบ่พี่น้อง
On va faire un tour, nous on est ici, on prend un espresso.
ค่ะเพื่อนๆนี่กะลุยต่อเนาะค่ะ งามเนาะค่ะ มาดามแจ๋วออนซอนค่ะ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งนำค่ะ เป็นเมืองที่งามๆ คนก็หลายๆค่ะมื้อนี้ เป็นวันหยุดที่คนมาเที่ยวมาจับจ่ายใช้สอย โดยเฉพาะฝรั่งเนาะค่ะ อากาศดีแน่ก็พากันออกมาค่ะ งามหลาย <laughs> ฝรั่งเขาเจ้าก็ว่า โอ๊ย Chinois เขาเจ้าว่า เขาเจ้าเอิ้นคนไทยเป็น เห็นหน้าคักๆเขาเจ้าคิดว่าเป็นคนจีนเบิดค่ะ เขาเจ้าก็บอกว่า เออ Chinois เขาเจ้า ถ่ายอีหยังว่าซั่นว่า ค่ะ ยังสวยค่ะ กลับกล้องให้เบิ่งค่ะ พาเพื่อนๆมาทัวร์เด้อค่ะวันนี้ มาทัวร์เมืองมงเทอค่ะ อากาศร้อนๆ30 องศา มาเบิ่งริมแม่น้ำเย็นๆเนาะ ค่ะ เบิ่งร้านค้าเนาะพี่น้อง ริมทะเลสาบ ก็ยังอยู่กับเมืองมองเทออยู่เนาะพี่น้อง เจ้าก็สิมีร้านค้าร้านหยังขายของนำริมทะเลสาบเนาะค่ะ สิมี ให้เบิ่งค่ะ อากาศยังร้อนเลยค่ะบ่คืออยู่เทิงภูเขา แต่ว่าวิว ค่ะเพื่อนๆหม้องนี้ก็สิเป็นหม้อง ท่ารับเรือเนาะค่ะ เวลามีผู้โดยสารมาเขาเจ้าก็สิมารับอยู่หม้องนี้ค่ะ เมืองมงเทอเนาะเป็นเมืองที่ สวยงามอีกเมืองหนึ่ง ค่ะ น้ำก็สะอาดสะอ้านค่ะพี่น้อง สะอาดอีหลี สะอาดลอยได้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็เย็นเย็นพี่น้อง อากาศ ข้างบน 30 องศา แต่ข้างล่างนี่น้ำก็ยังเย็นเจี๊ยบอยู่ค่ะ เจ้า ค่ะเพื่อนๆเป็นจังไดแน่เนาะมักบ่เนาะค่ะวิดีโอของมาดามแจ๋วคลิปของมาดามแจ๋วค่ะ ก็เอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะ ค่ะ ก็เอาวิวเอาบรรยากาศเอาเมืองมงเถองามๆมาฝากพี่ฝากน้องค่ะ บรรยากาศก็สวยๆแดดอ่อนๆเนาะ มากะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้มาดามแจ๋วด้วยเด้อค่ะสิเอา มื้อหลังสิได้เอาคลิปงามๆ ไปถ่ายคลิปสวยๆมาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะ เอาบรรยากาศในสวิตมาฝากค่ะ จังใดมื้อนี้มาดามแจ๋วกะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่เข้ามาเบิ่งเด้อค่ะ มื้อหลังมีคลิปอีหยังสวยๆก็สิเอามาฝากใหม่ สำหรับมื้อนี้ก็ลาไปก่อนเนาะค่ะ บ๊ายบายค่ะ